ยินดีต้อนรับสู่อาร์
สวัสดีครับ
โอวี
วันนี้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ผู้ใหญ่ติดเกมจะมาลองของ เราจะมาเล่นแวนเวทกัน อยากรู้ไหมว่ามันแรงสักแค่ไหน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ลองไปดูได้เลยครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เราก็ต้องวิ่งวิ่งรีบไปจับจองพุ่ม เพื่อจะรีบเคลียร์ creep แล้วอาจจะได้ต่อเลือดไฮยาเตะ เพื่อเราจะได้เป็นเจ้าของนกอย่างง่ายดายนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับ ฟาร์มฟาร์มฟาร์มตี creep อย่างเดียวครับ ตรงนี้เราก็พยายามรักษาระยะ กับไฮยาเตะไว้สักนิดนึงครับเพื่อเราจะได้ไม่ต้องเสียเลือดนะครับ เพื่อเราจะได้เอานกต่อได้เลย ตอนนี้ซูเปอร์แมนไถมาให้เราครับ เราก็ตอดเลือดเล็กๆน้อยๆก่อนนะครับ เสร็จแล้วรอเพื่อนเรามาเติมปุ๊บ ยังไงดี ยังไง ยังไง ตอดเข้าไปครับ ตอด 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 รักษาระยะไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้เหมือนมีหน้าเขาจะเอาเรานะครับ เอาไงดี อ่า มาสามคนแล้วครับ สามคนแล้ว เรียบร้อยครับ first blood แรกเป็นของเรานะครับ เสร็จแล้วเราเข้ามาเอาเอานกได้อย่างสบายใจ หลังจากเราเอานกได้เรียบร้อยแล้ว เราก็อย่าพยายาม อยู่ในพุ่มนะครับ คอยตอดเลือดตอดเลือดไปเรื่อย นกก็จะเป็นของเราแทบทั้งเกมเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ซุ่มไปก่อน เคลียร์ creep หาเงินไปเรื่อยๆ ตรงกลางเขาบวกกันก็อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เคลียร์ creep ก่อน เพราะตอนนี้ เป็นช่วงเวลาของการหาตังค์นะครับ อ่า เคลียร์เรียบร้อยเราก็ไปเติมนิดนึง เผื่อมีอะไรได้ลาสบ้าง <laughs> ตอดเลือดไปเรื่อยๆครับ มา ตอดไปเรื่อยๆ เอาคืนสักทีนึง โอเคครับ ตอนนี้โลมของเราก็ standby แล้ว มีหน้าห้าวครับ มีหน้าห้าว จัดไปหนึ่งชุด ป้าบเรียบร้อยครับ แตกไปหนึ่งครับ แตกไปอีกหนึ่งครับ อายาเตะไม่กลับบ้าน เอาไงดี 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 อ่า ไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วเราก็กลับมาเอานกเหมือนเดิม ยังไง ยังไง ก็เป็นของเรานก ไม่มีอะไรต่อครับ ฟาร์ม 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 รวยแล้วค่อยบวกนะครับ ตอนนี้ก็ต่อต่อไปก่อน รอเพื่อนมาเติมนะครับ พยายามเข้าพุ่มไว้นะครับ อย่ายืนกลางแจ้ง เขารู้แล้วครับว่าเราอยู่พุ่ม เราก็เดินกลับมาก่อน พอเขาเดินออกไปปุ๊บเราก็ ไปประจำตำแหน่งเดิมของเรา เขาไปเติมกลางครับ เราก็ฟาร์มฟาร์มเคลียร์ creep ดันเลนไปเรื่อยๆ เสร็จแล้ว เราก็ไปเติมกลางนะครับ ยังไงดีฟาร์มเข้ามากลับก่อนดีกว่าครับ เพื่อความปลอดภัย แล้วก็มาดักที่พุ่มเดิมนะครับ ตัวนี้ยังไม่ใช่เป้าของเรานะครับ มาแล้วครับเป้าของเรา ยัดเข้าไปให้ป้าบเรียบร้อย แถมเลือดให้ยาเตะอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่แล้วเราก็เคลียร์ creep ต่อครับ เก็บ skill ไว้ใช้กับฮีโร่เท่านั้นนะครับ ร้อยครับเพื่อนเรามาเติมแล้ว เหมือนเลือดจะหมด อ๋อ มีที่ป้อมอยู่ กลับไปเอาที่ป้อมก่อน เสร็จแล้วไปดักที่เดิมครับ เหยื่อเรามาแล้ว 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 เหยื่อเรามา ต่อสักหน่อย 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 ถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับ เอาละครับ ตอนนี้โลมเราเข้าไปแล้วครับ ตามเลยครับ ตามสิครับ โลมเอาเรื่องน่าดูเลยครับ ไปเอามาเรียบร้อยครับ มีหน้า ยังไงดี ยังไงดี โอเคครับ ก็ไปกลางครับ ไปดักกลาง เผื่อเมจจะเดินกลับ โอเค ไม่มีใครมาก็ไปเคลียร์คลิปกลางครับ แล้วค่อยกลับเลนเรา
Dragon has been defeated.
กลับมาซุ่มที่เดิมครับ จะมีใครห้าวออกมาไหม ตอดได้ ตอดได้ก็ตอดไปแล้วครับ ดักอยู่สองพุ่มนี่แหละครับ ห้าห้าวเรียบร้อยครับ แรงเวอร์ฮะ สตันที อันติที วูบครับ นี่เราก็เอาป้อมได้แล้ว สบายมาก ได้ป้อมเสร็จ ก็ไล่คนต่อ โอเค เยี่ยม ไล่มีหน้าไปได้แล้วเราก็มาเอานกเหมือนเดิมนะครับ วนอยู่แค่นี้ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์คลิปล่างเสร็จแล้วเราไปเติมกลางกันต่อนะครับ ดูเหมือนทีมเขาจะออแล้วครับ เริ่มจะมา สามสี่ ตัว เริ่มจะมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์เสร็จเราก็รีบเดินกลับก่อนนะครับ ดูสถานการณ์นะครับ อตอนนี้โลมเราเข้าไปแล้วนะครับ ดักฮายาเตะครับเรียบร้อยครับ แรงมากจริงนะครับฮายาเตะนี้แทบจะไม่ได้ลำเลยครับ แต่แล้วเราก็ไปเดินไปเคลียร์ ระหว่างนี้เจอเจอเจอป่าเขาครับเอาไงดีอันติก็ไม่มี ป่าเขาขันกลับมาครับ อันติสวนครับอันติมาพอดีเรียบร้อยได้อีกหนึ่งคิว โอเคครับอันนี้เราเคลียร์กลางแล้วเดี๋ยวกลับบ้านกัน อันนี้เลือด โลเกินไปครับต้องกลับไปเติมก่อน ออฟเราลงไปล่างนะครับตอนนี้หน้าที่เราก็เป็นด้านบนนะครับ สลับกับออฟตอนนี้เราก็ไปเคลียร์ creep ดัน creep ด้านบนก่อน แล้วก็เติมกลาง สลับวนอยู่แค่นี้นะครับ ตอนนี้ดูเหมือนไฮยาเตะเขาจะมาดักนะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจเคลียร์ creep ก่อนตอนนี้เราเงินนำค่อนข้างเยอะนะครับทั้งเงินทั้ง kill roam เรานี่ก็เอาเรื่องจริงเลยนะครับ อันนี้ เราเข้าพุ่มได้ก่อนก็ รอดักครับ ไม่มีคนมาก็ตีป้อมไปครับ ตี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 พอเขาเริ่มกันเข้ามา ออกันเข้ามาปุ๊บเราก็ถอยนิดนึงไปตั้งหลักแล้วค่อยมาเติมกับเพื่อนนะครับ ซุปนี่เอาเรื่องมากเลยนะครับ เกมนี้ อันนี้เราก็ดักรอครับ ยังไม่มีอะไรเราก็ยังไม่ต้องไปเผยตัวนะครับ พยายามอยู่ในพุ่มตลอด อ่านี่พุ่มเป็นของเราแล้วครับอ้าวป้อมเป็นของเราแล้วครับ แล้วเราก็มาเอา ป้อมกลางต่อนะครับข้างบนข้างบนยังไงต้องเติมก่อนแล้วล่ะ อันติยัดเข้าไปอืมไม่มีครับ
A blue team tower has been destroyed.
โอ้ ดิโป้เขาเคลียร์ได้ทันนะครับอันนี้ กลับมาตั้งหลักก่อนครับเข้าพุ่มครับเมจเขาเห็นเราครับ รักษาระยะไว้ครับ อันนี้เราก็เนียนก็เนียนพุ่มไปก่อนนะเข้ามา จัดไปอีกที damage รุนแรงมากเลยครับ กลับมาเอานกต่ออีกครับ เงินเราก็จะนำขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆบวกยังไงก็ชนะ ตอนนี้ฟาร์มเขาอยู่ข้างบนครับ แบทแมนอยู่ข้างบนเราก็ ขอป่าซะหน่อย ครับเสร็จแล้วเราก็ เอาคลิปกลางแล้วก็ รอเติมเพื่อนนะครับ เพื่อนเขาตีคองกันแล้วครับ ไปช่วยซะหน่อย โอ้โหมาไม่ทัน โอเคครับ ไปดักต่อครับ โอเคครับมีหน้ามาแล้วอันนี้ไม่ใช่เหยื่อของเรานะครับหนาเกินไปนะครับตอนนี้เราก็อยู่พุ่มไปก่อน ออฟเราเข้าไปแล้วครับลึกครับลึกลึกเกิน โอเคครับเรามาดันกลางกันดีกว่าครับ เอ้ย ข้างล่าง ต้องไปเคลียร์ก่อนครับ ตอนนี้เลือดหมดเติมเลือดสักหน่อยก่อนลงไปหาริโป้ ยังไงดีครับริโป้ริโป้ครับริโป้ริโป้เปิดอันติใส่ครับ ไม่ไหวครับแข็งก่อนครับ ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน โลมเรานี่ อ่ากลับหนีหนีโลมหนี มาแล้วครับแบทเรามาแล้วโอ้โหทีมเขามาพึบเลยครับ อันติยัดเข้าไปดิ ไม่มีนะ มาเก็บงานครับออฟเราหลังเกิดมาก็มาเก็บงาน สุดยอดจริงเก็บหมดเลย หลังจากนี้ก็ดันเลนต่อครับ ตีคีบตีนกตี คีบป่าไปเรื่อยๆ ทีมเขาตายสี่นะครับเรามาดักป่าเขา นั่นแน่ มาสิมาสิอ่าสองหนึ่งไม่กล้าเข้า ตีคีบตีป้อมบนไป ป้อมกลางก็เป็นของเราต่อ เก็บป่าเขาให้เรียบครับรวย อันนี้เราก็มาดันคีปเลนบนบ้างนะครับ นาตาย่ามาทำไมล่ะเนี่ย จ้ะดันไปกลางก็ได้ อ่ามาเคลียร์นาตาย่าดันบนแล้วเราก็ดันกลาง ดูเหมือนเพื่อนจะมีไฟนะครับ รีบไปเติมครับรีบไปเติมครับ อ้าวลิปโป้อยู่อย่างนี้ก็เรียบร้อยสิครับ ลิปโป้อยู่ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับเฮ้ยข้างหลังมาไงเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอเค แข็งนี่ item ที่ ดีที่สุดเลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีติดไว้ ยิ่งออกเป็นชิ้นสักชิ้นที่สามได้นี่ยิ่งดีเลยนะครับ เผื่อกันพลาดนะครับ อ่าตอนนี้ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ เวลา ถึงเวลาตีป้อมในแล้วนะครับ ทีมเขาตายไปสามนะครับตอนนี้เราก็เก็บป้อมได้สบายๆเลยนะครับ สามทางสบายๆ ไม่มีใครกล้าเข้ามานะครับแบต โซนไม่อยู่ ยัดเข้าไปครับเรียบร้อยครับเก็บทีละตัวเข้ามาตายทีละตัวทีละตัวทีละตัว เหลือป้อมเดียวแล้วครับ ต่อไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆใครเข้ามาก็ยัดหน้าเข้าไปเรียบร้อยเข้ามาตายทีละตัวทีละตัว ปุ๊บ ว่าวไปทีหนึ่ง จบเรียบร้อยครับ ชัยชนะเป็นของเราครับ แวนเวทนี่มันแรงมากจริงนะครับ ทุกคนลองเอาไปเล่นดูครับ ไอเทมกับรูนเดี๋ยวจะบอกด้านล่างคลิปนะครับ